สติโลกัสมิง ชาคโร สติเป็นเครื่องตื่นอยู่ในโลก
ในอดีตกาล ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งริมทะเล ไม่ห่างจากกรุงพาราณสีมากนัก มีดงตาลแห่งหนึ่ง มีต้นมะตูมขึ้นปะปนอยู่ กระต่ายน้อยตัวหนึ่ง ได้อาศัยใบตาลแห้งเป็นที่พักอาศัยอยู่เสมอ
ออกไปหาอาหารกินดีกว่า ฮึมฮึมกินให้หมดเลย
นี่เธอค่อยๆกินก็ได้
พวกเรามาช่วยกันทำความสะอาดบริเวณนี้กันเถอะ
เอาสิ
อิ่มละ ไม่เอาละ ฉันไปนอนดีกว่า
ดูสิ กินแล้วก็นอนขี้เกียจจังเลย
อุ้ย อิ่มจังเลย
กระต่ายน้อยกินอิ่มแล้ว ก็หลบไปนอนใต้ใบตาลแห้ง ด้วยความไม่รู้จักประมาณในการกิน จึงคิดฟุ้งซ่านไปว่า
ถ้าหากแผ่นดินถล่ม เราจะหนีไปทางไหนดีนะ อะไรกันเนี่ย ช่วยด้วย แผ่นดินถล่มช่วยด้วย ช่วยด้วย แผ่นดินถล่มแผ่นดินถล่มแผ่นดินถล่มพวกเราหนีแล้ว ฝันไปเลยเนี่ย แค่ความฝันนอนต่อดีกว่า
ขณะที่กระต่ายนอนหลับอยู่นั้น ผลมะตูมลูกหนึ่งก็ได้ตกลงมา กระต่ายน้อยไม่ทันตั้งสติตรองหาเหตุผลใดๆแล้วก็พุ่งสุดตัวไปข้างหน้า แล้วร้องตะโกนลั่น
ช่วยด้วยแผ่นดินถล่มแผ่นดินถล่มแผ่นดินถล่มพวกเราหนีแล้ว
อะไรนะแผ่นดินถล่ม
กระต่ายตัวอื่นๆเมื่อได้ยินเสียงร้องว่าแผ่นดินถล่มก็เชื่อทันที
อะไรนะแผ่นดินถล่ม
ลูกพี่ดูเจ้ากระต่ายฝูงนั้นสิมันกำลังวิ่งมาหาเรา
เจ้ากระต่ายเอ้ยไม่รู้หรือว่ากำลังวิ่งมาหาความตาย
แผ่นดินถล่ม หนีแล้วแผ่นดินถล่ม
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แผ่นดินถล่ม
เฮ้ย เมื่อกี้พวกมันว่าอะไรนะ
โอ้ยมันว่าแผ่นดินถล่มนะ
ช่วยด้วยแผ่นดินถล่ม
ลูกพี่คอยด้วย
ฝูงกระต่ายวิ่งไปพลางร้องตะโกนไปพลางจนลั่นป่า
ช่วยด้วยแผ่นดินถล่ม เมื่อกี้พวกมันว่าอะไรนะ
แผ่นดินถล่ม
สัตว์ทั้งหลายเมื่อได้ยินว่าแผ่นดินถล่ม ด้วยความกลัวตายต่างก็วิ่งหนีกันไปอย่างไม่คิดชีวิต อีกมุมหนึ่งอันสงบซึ่งเป็นที่พักอาศัยของพญาราชสีห์ผู้เป็นใหญ่
เสียงอะไรเนี่ย
เมื่อได้ยินเสียงสัตว์ทั้งหลายร้องว่าแผ่นดินถล่ม พญาราชสีห์ก็ไม่ได้ปล่อยให้ความกลัวเข้าครอบงำ กลับครองสติไว้อย่างดี
เป็นไปได้อย่างไร อยู่ดีๆแผ่นดินจะถล่มได้ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ แย่แล้ว ข้างหน้าเป็นทะเล หากวิ่งต่อไปสัตว์ทั้งหลายต้องตกทะเลตายเป็นแน่
ด้วยอำนาจแห่งกรุณาธรรม พญาราชสีห์จึงรวบรวมพละกำลังทั้งหมด วิ่งมาดักหน้าสัตว์ทั้งหลาย พร้อมกับบรรลือสีหนาทคำรามราวกับฟ้าร้อง3 ครั้ง